แล้วแต่เองอ่ะเร็วๆมันจะไหม
ได้อยู่นะ
ก็หมูหันอะค่ะ
ได้อยู่นะแป๊บเดียวละลาย
เราไปทำคอนเทนต์
จากนั้น เริ่มเริ่มหย่อนแล้ว
ก็บอกว่าพนักงานแล้วก็ลงในพนักพนักงานเอย่าง
กินหาง
หันได้ของเอ
เห็นหนูไหมเห็นหนูไหม
เห็นดิ
กินหางได้เหรอพี่
หักหางไว้ให้นิกกินดิพี่
มันกรอบยังหางอ่ะ ไม่หางมันก็จุ้ยมันไม่เหมือนวนๆเหมือน
เดี๋ยวไปตัดต่อเองพี่ เห็นหนูไหม
เน็ตไอดอล
เดายัง